คุณพ่อทำอะไรอยู่
ก็เป็นเซลล์ครับครับ
อ้าว อันนี้เซลล์ตัดเซลล์สิ คันนี้เนี่ยอย่างที่คุณพ่อเห็นเลยก็คือว่ารถไม่เคยทำสีเลยของคุณหมอสามเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคุณพ่อว่าคุณพ่อจะได้ไปหรือว่าลูกค้าท่านนั้นจะได้ไป
ครับผม
ราคาตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใจคุณพ่ออยากซื้อเท่าไหร่
น่าจะประมาณสักแปดไหวไหม
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้นั้นอาจจะให้คุณพ่อแบบดูรถแล้วก็ปรึกษากับกระทรวงการคลังก่อนนั้นคุณพ่อตามสบายได้เลย
ครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสนะคะในช่อง YouTube นะเพราะเราจะมีรางวัลใหญ่นะคะต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะและวันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่โชว์รูมนะคะไม่ว่าจะซื้อขายเทรดอินกันเยอะแค่ไหนค่ะไปดูกันค่ะลูกค้าคึกคืนมากค่ะแล้วก็มีแฟนคลับของคุณนายนะคะนะมาจากช่อง YouTube เลยมาติดตามคุณนายนะคะได้ข่าวว่าอยู่มุมนู้นเดี๋ยวเราไปตามหากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะคะพี่ขออนุญาตนะคะพอดีทราบมาจากพี่เซลว่า
ครับ
พี่มาจากช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคส
จ้ะ
ดูทุกคลิปไหมพี่
ก็เกือบเกือบครับทุกจ้ะ
จริงเหรอคะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแล้วพี่มาจากที่ไหนล่ะคะ
ครับผมครับ อ่าสุขุมวิทร้อยหนึ่ง
สุขุมวิทร้อยหนึ่งเออแล้ววันนี้มาหารถอะไรคะพี่หรือว่ามาขาย
มา มามาหารถตู้
มาหารถตู้อ๋อมาหารถตู้แล้วเมื่อกี้น้องเซลได้พาไปดูโซนรถตู้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เออหาเป็นรถตู้ตัวไหนคะพี่
ตัวตัวไฮเอ็ดออโต้มีไหม
ไฮเอ็ดออโต้ตัว
อืม
เขาเรียกไอ้โม่งหรือตัวหน้ายาว
ตัวหน้ายาว
ตัวหน้ายาว
ตัวหลังขาเตี้ย
หลังคาเตี้ยอ่ะอย่างอย่างต้องแจ้งก่อนว่าหลังคาเตี้ยรุ่นนี้ถ้าออกป้ายแดงมาเป็นโฉมปัจจุบันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เกียร์ธรรมดาไม่มีเออมีแต่ตัวยกสูง
อ๋อ
เออนอกจากจะเอาเกียร์หน้ายาวตัวหลังคาเตี้ยไปไปทำเกียร์เองพี่แต่ออกศูนย์มันไม่มี
อ๋อศูนย์ไม่มี
เออเพราะว่าปกติตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะไว้เหมือนกับบรรทุกอะค่ะ
อ่าใช่ใช่ลักษณะ
เออเขาจะใช้วันบรรทุกมันก็เลยไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นตัวหลังคาสูงแล้วเป็นตู้ทึบตู้ทึบมีเกียร์ออโต้
ถังตู้ทึบแม่บางทีมันเข้าห้างไม่ได้
อ๋อ อ๋อเพราะมันเข้าห้างไม่ได้พี่ก็เลยหาตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่
นั่นน่ะสิแล้วเราต้องทำการบ้านกันยังไงคราวนี้เพราะว่าหาตัวหน้ายาวหลังคาเตี้ยเป็นเกียร์ออโต้ต้องบอกก่อนว่าโตต้าไม่ได้ผลิตมาเนาะหรือว่าพี่เคยเห็น
ก็ แต่จำไม่ค่อยได้เมื่อแกออโต้เคยเห็นอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวหลังคาเตี้ยใช่ใช่
แต่ว่าไม่ โฉมไหนใช่ไหมเอออันนั้นมันโฉมเก่าน่าจะเป็นโฉมเก่าน่าจะเป็นโฉมเก่าแต่ว่าพี่ก็เดินดูโซนรถตู้แล้วเนาะ
ใช่ ไปไปดูมาแล้วครับ
พี่ โทษนะคะคุยกันตั้งนานลืมถามชื่อพี่อะไรคะ
ครับ จ่ายครับ
พี่ใจเอ้ยชื่อเหมือนลูกพี่ลูกน้องเราเลยเขาชื่ออ้อมใจ
อะไร อ้อมใจ
อ้อมใจของพี่ก็ชื่อใจจีนอะไรพี่จีนอะไร
ครับ ฮะ
จีนอะไรต้องมีจีนเป็นจีน
จีน แคะ
แฮะอ๋อของรัฐจีนไหหลำเอาเราต่อเนื่องกันมามาพ้นทะเลจีนกันละ
อ๋อ อ่า
ค่ะอ๋อพี่ใจก็เลยมาดูรถตู้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อ๋อรถตู้เกียร์
ก็ให้อยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านนะก็เลยแวะมาดูอืม
ใกล้ๆเพราะร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าร้อยหนึ่งก็ออกทางออกนู้นมาได้ได้ไงออกได้ติด
ร้อยหนึ่งก็ออกทางนี้ เออใช่พี่ใจมาคนเดียวเหรอคะ
มาคุณนาย
ภรรยา อ๋อมาคุณนายใหญ่เออเมื่อกี้เมื่อกี้เดินสวนกันอยู่แหมต้องมาพี่ใจแน่เลยก็ก็คิดคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าพี่ใจดูแล้วเนาะรุ่นที่เป็นแบบถูกใจตอนนี้ยังไม่มี
อ่า ครับผม ยังไม่มี
เออ
อืม
งั้นเดี๋ยววัดอย่างนี้อาจจะต้องขออนุญาตแลกไลน์กับพี่ใจเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีรุ่นไหนที่ใกล้เคียงคอยทยอยส่งรูปให้ดู
อ๋อได้ครับ อ๋อ อ๋อ
เออพี่ใจทำเกี่ยวกับอะไรคะถึงเอารถตู้ไปใช้
กะว่าไปเกษียณแล้วไปไปเที่ยวแล้วก็ไปออกกำลังกายเอาจักรยานจักรยานวิ่ง
นี่ปั่นจักรยานป่ะเพราะดูแบบว่าแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมดูจากแบบหุ่นของพี่ใจไงดูว่าต้องเป็นนักปั่นจักรยาน พี่ใจโทษนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แอบถามหน่อย
อ๋อ
ดูแข็งแรงมากเลย
อืมหกเท่าไหร่วะหกสามแล้วหกสาม
คนที่ไม่นับอายุแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ดีทุกๆวัน
แน่
จริงจริงพี่ใจพี่ใจรู้ป่ะคือแบบเราไม่ได้สนใจอายุไงแสดงว่ามีความสุขในทุกๆวัน
<laughs> อ๋อไม่สนใจใช่ ขอขอให้กินได้นอนหลับแข็งแรงพอใช่ไหม
จริง จริงมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาให้มันความสุขเนอะมีทุกข์ก็ปล่อยวางนี่หน้าล่ะพี่ใจสุดยอดเหมือนกันดูหน้ายิ้มตลอดเหมือนกันนะคะพี่ใจเออต้องอย่างนี้นะพี่ใจเนอะ
ธรรมดาเออ ใช่ครับ
ชีวิตสุดท้ายแล้วเนอะเอาความ
ใช่ใช่ใช่
เอาอะไรไปไม่ได้ต้องพกความสุขไว้อย่างเดียวเอ๊ะเรามาธรรมะอีกแล้วพี่ใจพี่ใจเดินดูได้เลยนะคะถ้าสนใจคันไหนบอกเมื่อกี้พี่ใจให้เบอร์กับน้องเซลล์ยัง
ใช่ เอ้ย ครับผม ยังครับยัง
ยังโอเคงั้นเดี๋ยวเราแลกเบอร์กันพี่ใจไปไหนต่อ
เดี๋ยวก็คงเข้าบ้านแล้วครับ
อ๋อไม่ได้ไปปกติพี่ใจปั่นปั่นสุวรรณภูมิ
ใช่ใช่
เออต้องกำลังขาดีมากๆ
เมื่อเช้าวิ่งไปแปดโล
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกเลยปัดถอย
แปดกิโล
สวนหลวง เมื่อเช้า
จะบอกว่าคุณนายวิ่งนะสองกิโลก็แหกๆแล้วพี่ใจหกสิบสามแต่วิ่งแปดกิโลค่าน้อยขอคารวะเลยค่ะแล้วตัวคุณนายวิ่งไหมคะ
อ่ะ คุณนายช้อปปิ้งอย่างเดียว
ไม่น่าจะ อ่าใช่ชีวิตผู้หญิงต้องอย่างนี้ค่ะพี่พี่หาตังค์แล้วก็ต้องให้คุณนาย
โอ้ยคุณนายหาผมมีหน้าที่ใช้
นั่นแน่แม่มีมีมีเขาเรียกอะไรนะขิงกันนิดนึงเออต้องต้องเดี๋ยวต้องแอบแอบไปถามคุณนายก็แจ้งนิดนึงนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของคุณนายนะคะถ้าแบบรถของคุณนายไม่มีในสต็อกสามร้อยกว่าคันนะก็สามารถ pre-order แบบพี่ใจได้นะคะก็แลกไลน์กันไว้เดี๋ยวพอมีรถเข้ามาก็จะทยอยส่งให้พี่ใจเนาะพี่ใจถามหน่อยทำไมถึงเชื่อมั่นคุณนายถึงมาดูรถที่นี่อ่ะทั้งๆที่แบบจากร้อยหนึ่งวิ่งมาเนี่ยผ่านหลาย dealer มาก
โอเค อ๋อ การตลาดโอเคใช้ได้เพราะว่าการแนะนำหรือว่าการที่หลังการขายอะไรเนี่ย
อืม
ฟังดูแล้วก็ว่าว่าโอเค
แล้วประกันห้าปีห้าหมื่นกิโลตัวนี้แล้วใช้ได้ทั่วประเทศเลยนะ
ครับอ่าใช่ใช่เผื่อรถจะรอยจะเสียที่ไหนอะไรเนี่ยเราก็เราโทรว่าไอ้จุดเนี้ย
เออจริงจริง มีเลขาส่วนตัวด้วย
อ่าจุดเนี้ยสำคัญ
จุดนี้สำคัญตรงเลขานะตรงอื่นไม่สำคัญเอาไม่ใช่
ใช่
<laughs> พี่ใจยิ้มเออสำคัญตรงใช่ใช่จริงๆเพราะว่า
ใช่ไหม
รัฐบอกพี่ใจเลยว่าเหมือนกับรัฐก็แบ่งกำไรอ่ะให้กับลูกค้าเพื่อเป็นแบบ service หลังการขาย
ครับ
นั่นแหละคือแบบอย่างที่บอกพี่ใจไงว่าเงินน่ะใครก็อยากมีเราพอทำธุรกิจแล้วพอมีมากกว่าคนอื่นหน่อยก็แบ่งแชร์ความสุขกัน
ใช่ ครับผม
อืม <laughs> ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะมีลูกค้ามานะคะวันนี้ลูกค้าเนืองแน่นจริงๆนะแล้วก็เซลล์ก็เลื่อนรถมาสองรุ่นจอดอยู่ข้างหน้าลูกค้าน่าจะมาดูรถ
ครับผมครับครับ
Fortuner หรือ Hyundai น่าจะจอดมาให้ลูกค้าเลือกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อตรงนี้เลยค่ะล่มๆล่มๆเดี๋ยวคุณพ่อร้อนหนูขออนุญาตใส่นิดนึงนะคะ
ครับ
โทษทีคุณพ่อวันนี้คุณพ่อเข้ามาซื้อขายหรือว่า
ครับผม
trade in รถคะ
จะมาดูรถ ได้ข่าวว่าทางนี้รถสวยๆอืม
แล้ว เออคันนี้รถสวยใช่ไหมคะ
สวยเหมือนคนขายเลย
อยู่เป็น
นั่นแน่ เออคุณพ่อมาจากไหนคะ
ครับผม ก็มาจากสวนหลวงครับ
มาจากสวนหลวงแล้วรู้จักช่องทางนี้ได้ยังไงคะคุณพ่อ
อ๋อ ดูทางเฟซครับ
อ๋อดูทางเฟซ
ครับผม
อ๋อดูทางเฟซด้วยอ๋อแล้วก็ติดตามคันนี้คุณพ่อรู้ประวัติ
ครับ อืม เพราะ ก็ทราบประวัติหน่อย
ทราบประวัติหน่อย
แต่แต่ตามมาตลอด เพราะว่ารถเข้ามาเยอะรถ
อ๋อ
รถสปอร์ตเข้ามาเยอะ
คุณพ่อรู้ประวัติคันนี้อะไรบ้างที่คุณพ่อรู้ที่แบบดูมาหน่อย
อ๋อ เห็นว่าของคุณหมอน่าจะรถไม่ช้ำ
นี่ คุณหมอคะคุณหมอมีราคาในใจหรือเปล่า
ถามว่ามีไหมผมว่าให้คุณนายเสนอมาดีกว่าเพราะว่าผมเป็นผู้ขายผมก็อยากได้ราคาที่สูงใช่ไหม
อ่ะ นี่นี่เห็นไหมแสดงว่าไม่รู้หน่อยละรู้เยอะแสดงว่าดูจบคลิปเพราะตอนนี้เราขึ้น
ครับผม
อี พี ที่ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมคะแสดงว่าคุณพ่อน่าจะดูเกือบทุกคลิปอะเพราะว่าเคสคุณหมอสามเนี่ยอยู่ใน
ครับครับผม
อี พี หนึ่งของเราดังนั้นหนูก็ขายอะไรไม่ได้แล้วคุณพ่อไปกลับเพราะว่าคุณพ่อรู้ต้นทุนละ คุณพ่อรู้ไหมว่าคันนี้หนูซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ทราบราคา
แล้วคุณพ่อดูอะไรในคลิปอ่ะไม่รู้ราคา
อ่ะดูรถรถสวยไว้ก่อน
อ๋อดูรถสวยไว้ก่อนโอ้โหคุณพ่อ
เพราะเพราะเพราะเกียรติศักดิ์เขาว่ารถไม่แพง
ถูก งั้นถูกสเปคหนูละคุณพ่อไม่รู้ราคาเดี๋ยวคุณพ่อไปย้อนดูนะแล้วนี่คุณพ่อเข้ามาสักพักแล้วน้องเลื่อนรถมาตรงนี้ได้ดูรถรอบคันหรือยังคะ
อืม เกือบเกือบแล้วครับ
อ่ะอันคุณพ่อดูต่อเลย
ครับผม
อ่าคันนี้เนี่ยอย่างที่คุณพ่อเห็นเลยก็คือว่ารถไม่เคยทำสีเลยของคุณหมอสามเนี่ย
ครับผม ไม่ใช่ของหมอบุญเนาะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่หมอบุญนี่คือใครพ่อหนูตามไม่ทันเลยอะ
อยู่ในเฟซอ่ะเขาจะเปิดโรงพยาบาลใหญ่อ่ะ
อ๋อจริงเหรอตายแล้วเราไม่ทันมูลนะคะ
จริง ไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอโอ้ยตกเทรนได้ยังไงตอนนี้เทรนมาอันดับหนึ่งนะหมอบุญเนี่ย
ไม่ได้ตามเลยคุณพ่อขายแต่รถ คุณพ่องั้นขอเชิญเป็นที่ปรึกษาการตลาดหน่อยเพราะว่าคุณพ่อติดเทรนไงน้องน้องๆนี่ต้องทำการบ้านกันหน่อยเนี่ยข้างหลังนี้บอกคือใครหมอบุญหน้าเออเหมือนหนูเนี่ยดูจากช่องทาง
<laughs>
Facebook
ครับ
แล้วทำไมถึงมั่นใจถึงถึงมาดู
เขาบอกรถสวยรถไม่ช้ำไม่มีไม่มีอะไร
ชนหนัก
ชนหนักชนเบาอะไรไม่มีไม่มีไม่มีย้อมแมว
อ๋อ ไม่มีอ๋อ ดูดูแค่นี้พ่อเชื่อแล้วมาเลยเหรอ
เชื่อในในในชื่อเสียง
อ๋อชื่อในชื่อเสียงคุณนายถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะคะใน อี พี ยี่สิบสองนะคะจะมีลูกค้าคนจีนท่านหนึ่งที่สนใจคันนี้เหมือนกันเออยินดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเนี่ยก็บอก ก็บอกก็อยากให้อยากให้ช่วยดูแลเขาหน่อยค่ะราคาช่วยลดให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะได้แนะนำเพื่อนฝูงมา
อ
มาใช้บริการที่นี่อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ื ม เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคุณพ่อว่าคุณพ่อจะได้ไปหรือว่าลูกค้าท่านนั้นจะได้ไป โอเคมาให้อ่านงั้นคุณพ่อตามสบายเลยนะคะเอาแบบสบายใจเลยคุณพ่อดูห้องเครื่องสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะพ่อ
ครับ ครับผม สภาพนี่ก็เกือบร้อย
แต่รถไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
นี่เครื่องทั้งนั้นเลยบอกไม่มีอะไรเลย
ใช่โอ้โหคุณพ่อเล่นมุกอะ
<laughs>
บอกว่ารถไม่มีอะไรเลยคุณพ่อระวังนะรถไม่มีอะไรเลยคุณพ่อบอกเครื่องแน่นแบบนี้ไม่มีอะไรได้ไงอ่าคุณพ่อลองเดินดูรอบๆเลยก็ได้ค่ะ
ครับ อืม ครับผม
คุณพ่อดูฮุนไดด้วยไหมเหมือนอ๋อไม่
ไม่ไม่ต้องดู
มาจอดสองคันแต่สุดท้ายคุณพ่อดูคันนี้ไม่อยากดูฮุนไดแล้วจากตอนแรกที่คุณพ่อบอกว่าอยากจะดูสองคันใช่ไหม พอดูคันนี้แล้วรู้สึกว่า ปิ๊งเลยพ่อมาดูภายในเดี๋ยวพามาดูต่อภายในเนี่ยคือสองร้อยสิบจุดตรวจให้คุณพ่อหมดแล้วเพราะ
อืม อ๋อ
พ่อดูเบาะเบาะด้านหลังเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ
อืม
นี่คุณพ่อดูเวลาเราดูเบาะเนี่ยว่าไม่ได้ใช้พ่อดูดิ
ครับ
มันปกติเนี่ยถ้าเบาะมันใช้เนี่ยบางทีมันจะย่นย่นอันนี้ไม่มีเลยพ่อดูดิปีกเปิกเนี้ยเออ
ครับผม แทบจะไม่มีรอยนั่งเลยนะ
พ่อนึกออกใช่ไหม
ครับ
เออปกติถ้าเราใช้รถอ่ะเพราะพ่อขับมากี่ปีละขับรถมา
อืม สามสิบปี
สามสิบปีพ่อรู้อยู่แล้วว่ารถที่แบบใช้งานเนี่ยบางทีมันจะมีรอยแบบย่นย่น
ครับนั่งนั่งเยอะ
ถูกไหมคะ เออเนอะอย่างนี้ยังไม่มีเลยพ่อรถของหมอสามเนี่ยเพราะว่าที่บ้านเขามีฟีดอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
เออเขาก็ใช้สลับแล้วก็คลินิกกับบ้านอ่ะอยู่ใกล้กันมากก็เลยไม่ได้ใช้วิ่งวิ่งแค่หกหมื่นโลเองค่ะอยากให้พ่อลองขับลองขับไหม
ไม่ต้องอะไร
ลองสิคะไม่เป็นไร
รถมันนิ่มอยู่แล้วแหม
ไม่ต้องเกรงใจแม่นั่งไปด้วยเลยลองก่อนที่เปิดราคาก็ได้ว่าพ่อจำไม่ได้แต่จริงๆคุณนายว่าคุณพ่ออำเพราะว่าเวลาคนดูคลิปเราเนี่ยดูจนจบ
ไม่ไม่เป็นไร หายรู้ไปหมดเลย
ไม่มีทางที่คุณพ่อจะไม่รู้ราคาแต่คุณพ่ออำไงอำไม่เป็นไรพ่อคุยกับหนูตรงไปตรงมาได้เพราะเพราะหนูนี่เปิดหมดกำไรเท่าไหร่ยังบอกลูกค้าเลย
ครับผม ครับ ครับ
บางคันขายขาดทุนก็มีเพราะว่าเราเข้าใจซื้อมาบางทีเรียกว่าแบ่งกำไรกันใช้ดีกว่าบางคันมีกำไรบ้างภาพรวมขอให้มีกำไรบางคันขาดทุนบ้างก็เหมือนกับได้ปล่อยเร็วอะไรอย่างเงี้ยพ่อว่าจริงไหม
ครับ ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้ ได้หมดดูคำพูดก่อนเอออ่าตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
ไม่ได้ทำอะไรเกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้วแล้วแล้วก่อนหน้านั้นขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะว่าคุณพ่อทำอะไรอยู่
ครับผม ก็เป็นเซลล์ครับ
เป็นเซลล์
ครับ
อ้าวอันนี้เซลล์ตัดเซลล์สิ เพชรตัด
ไม่ไม่ขนาดนั้น
นี่คุณพ่ออย่าคุณคุณพ่อนี่เป็นคนคมในฝักนะมีอะไรจะไม่ค่อยพูดพูดน้อยรอให้เราพูดให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อท่านจะพาคุณนายไปเชือดเพราะว่าอารมณ์เซลล์ที่แบบเพิ่งเกษียณเนี่ยต้องไม่ธรรมดาเพื่อนๆโอ้สิบปีแล้วตอนนี้คุณพ่อเท่าไหร่คะ
เกษียณนานแล้วสิบปีแล้ว หกสิบห้า
หกสิบห้าอ๋อคุณพ่อเกษียณห้าสิบห้าเหรอคะ
ครับผม
แล้วตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่คะหลังจากเกษียณ
ไม่ได้ทำอะไรครับรีเล็ก
relax อืม relax โดยการช้อปปิ้งแล้วก็ดู YouTube ช่องคุณนายดู
อ้าว
Facebook ช่องคุณนาย
เอาทำไมรู้แหม
อ่า ถามจริงพ่อคุณพ่อดูช่องไหนเยอะสุด YouTube Facebook TikTok
ก็ดูทั้งสาม
จริงเหรอ
ครับ
คุณพ่อนี่ทันสมัยนะ ดูทั้งสามช่องเลย
ก็ก็ก็ดูคุณนายรู้สึกว่าปลื้มปลื้มปลื้ม
อ๋อเหรอคะ
เก่งเก่งไม่ใช่ปลื้ม
เออได้หมดพ่อทั้งปลื้มทั้งเก่งเอาให้หมดที่เลือก Fortuner เพราะอะไรคุณพ่อถ้าเกิดจะจะซื้อไปเนี่ย
ชอบชอบ
อ๋อเป็นคนชอบโฉมแบบนี้แล้วคุณพ่อขับอะไรอยู่ตอนนี้
อืมสปอร์ต เมื่อก่อนใช้ Sport Rider อยู่
อ๋อ Sport Rider
ครับ
จริงๆรุ่นนั้นเนี่ยจริงๆเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะมันด้วยอายุตอนนี้น่าจะยี่สิบปีแล้วมึงเนาะจริงๆเหมือนกันคุณพ่อคุณพ่อนี่ทันสมัยเรื่องเทรนมากหมอบุญนี่คุณนายไม่รู้จักเลยนะ
ครับ ตอนนี้เทรนมาอันดับหนึ่งนะหมอบุญเนี่ยไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอ
มูลนะคะ ไม่ได้ทันแต่รถแต่หมอบุญนี่เดี๋ยวคุณนายต้องมีเวลาไป search คุณพ่อคะตอนนี้มาจุดไฮไลท์แล้วหลังจากที่ดูรถแล้วคุณพ่อชอบเนาะ
ชอบ
อ่าราคาตัวนี้รัฐบอกให้ก็ได้คุณพ่อจริงๆรู้อยู่แล้วแหละว่าเราตั้งอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใจคุณพ่ออยากซื้อเท่าไหร่
น่าจะประมาณสักแปดไหวไหม
แปดแสนแสดงว่าคุณพ่อดูคลิปไม่จบแล้วไปพวกเรา ถ้าเพื่อนๆจำได้คันนี้ Fortuner ของหมอสามเนี่ยเราซื้อกันมาที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน อ่าแต่ว่าคุณพ่อต่อที่ แปดแสน ถ้า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ยคูณแวตก็ราคาทุนพอดีปะ
เจ็ดแสนกว่าก็กำไรนิดนึงนิดนึงไม่รู้แค่ไหนนะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบริษัทของคุณนายนะคะเป็นนิติบุคคลเราต้องคูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปะอันนี้คือราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ที่ซื้อจากลูกค้าถ้าคุณพ่อซื้อเนี่ยจะต้องมีแวตจากการ
เอาเอา
จากการขายคิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะป้าเอา
อืม
แปดแสน
อืม
นะคะหาร หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เห็นไหมคะจะต่ำกว่าทุน
เอาเอาขายถอดแบกตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องนำส่งแวตไงถ้าเกิดว่าเรานำส่งแวตเราจะขาดทุนเลยเพราะว่าทุนคันนี้
ราคา
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ถ้าคุณพ่อให้ได้ แปดแสน นะเราจะขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเขาบอกว่าขาดทุนอ่าเลยต้องบอกคุณพ่อก่อนว่าจริงๆอ่ะถ้าขายได้อยากให้แฟนคลับคุณนายเอารถดีๆไปใช้แหละแต่มันขายไม่ได้จริงๆถ้าราคานะคะอ่าแล้วขายแล้วขายให้คุณพ่อนะราคาที่
ครับ
แปดแสนห้าหมื่น นะ
อืม
อ่าหารนะคะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แล้วเท่ากับว่าได้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน ตัวนี้จะได้จากคุณพ่อหมื่นกว่าบาทถ้าไหวรัดไหวราคานี้ค่ะป๊า แปดแสนห้าหมื่น หาร หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันต้องนำส่งสรรพากรอ่าพูดเลยเพราะว่าเราขายตรงไปตรงมาบัญชีเดียวแน่ๆเพื่อนๆไปดูได้เลยที่ carsx เราเนี่ยบัญชีเดียวจากคลิปที่แล้วที่คลิปของคุณหงนะคะเราให้ไปแถมทองแต่เคสเนี้ยให้คุณพ่อแบบหักกบลบเลยไม่ต้องแถมทองและเหลือหมื่นกว่าบาท
แล้วลดให้หน่อยได้ไหม
นี่ลดจาก
แล้ว
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วคุณพ่อ
เอาเอาแบบสุดๆไม่ได้เหรอ
นี่สุดแล้วจริงๆคุณพ่อค่ะต้องเรียนด้วยความเคารพเลยคุณพ่อรถคันนี้เนี่ยหรือว่ารถทุกคันของคุณนายรัตน์เนี่ยเรารับประกันห้าปี ห้าหมื่น กิโลรับประกันเครื่องช่วงล่างเกียร์กล่องไอ้กำไรหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาก็คือกำไรที่แบ่งจากไอ้หมื่นกว่าบาทเนี่ยมา warranty ให้คุณพ่อต้องพูดเลย
นี่เข้าเข้าศูนย์ได้ภายในห้าปีเข้าอู่
เข้าอู่ทั่วไปในทั่วประเทศเลยค่ะก็จะเป็นอู่ที่เราดิวทั่วประเทศเลยแล้วก็ถ้าคุณพ่อรถดับรถเสียลืมกุญแจน้ำมันหมดก็จะมีรถสไลด์ไปสไลด์มาให้กับอู่พันธมิตรหรืออู่ซับของเราเลยค่ะ
อู่ของ support ภายในห้าปีนี้เต็มที่
support ในห้าปีเลยคุณพ่อเมื่อกี้ก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องราคาคุณพ่อเดินดูรถนี้แบบสบายใจมากเลยตอนนี้คุณพ่อเหงื่อตกคิดหนัก น่าจะต้องเช็คกับกระทรวงการคลังนะ
ต้องไปหาเพิ่มอีกหน่อย
ไปหาจากไหนอะเกษียณแล้ว <laughs> ไปหาจากไหนคุณพ่อ
<laughs> ไปเก็บเศษเศษ
นั่นแน่
ก่อน
ตรงไหนคุณพ่อมีเศษๆตรงไหนหนูไปหาบ้าง
ไปหา ก็บอกยังไม่ได้เลยถ้าบอกได้ก็คือคุณนายรัฐเอาหมด
อ๋อ บอก บอกเมียยังไม่ได้เลย
รายการ
แต่ถ้าเกิดว่ากระทรวงการคลังดูในคลิปเนี้ยอาจจะรู้หมดแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวอย่างนี้นั้นอาจจะให้คุณพ่อแบบดูรถแล้วก็ปรึกษากับกระทรวงการคลังก่อนนั้นคุณพ่อตามสบายได้เลย
ครับ
นะคะหลังจากที่คุณพ่อได้ประชุมกับกระทรวงการคลังแล้วเราก็มาตามผลกันค่ะเป็นไงบ้างคะคุณพ่อหลังจากที่ได้คุยกับภรรยาคุณพ่อแล้ว
ก็ก็ดูราคาก็พอสมเหตุสมผลอยากได้ราคาอยู่ประมาณสักแปดแสน
แปดสิบอย่างที่บอกหนูขายไม่ได้อะคุณพ่อถ้าหนูขายได้หนูให้เลยนะเนี่ยอย่างที่เรียนเรียนคุณพ่อไงหนูอะอยากขายคุณพ่อมากเลยนะคะคุณพ่อประชุมกับทางแฟนของคุณพ่อนะคะก็คุยกันนานมากหนูเข้าใจเลยหนูก็ลุ้นมากเลยก็อยากขายคุณพ่อแต่ว่าแปดแสนนี้หนูเรียนจริงๆคือหนูขาดทุนค่ะพ่อ
อืม หรือว่า ครับ ครับคุณรัฐรู้ไหมว่าผมซื้อไปนี่ก็ซื้อไปตั้งวะมันสวยๆประดับบ้าน
ค่ะคุณพ่อ โอ
ราคาเราเราเราก็
้ยถ้าซื้อประดับบ้านเนี่ยซื้อหนูดีกว่าซื้อรถนะ
สิ
มองเงินในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลก ต่อให้ใช้กี่ปีกี่ปีก็ใช้ไม่หมด
เออ
ก็เอาไปไว้ใช้แบบเออไว้ผมอยากได้รถคันนี้แหละแต่จำนวนไม่พอเดี๋ยวผมจะเอารถที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันมาเทิร์นได้ไหม
แซวค่ะแซวแซว ไม่แน่ใจคันที่คุณพ่อขับมาเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม
อ๋อคันนี้งั้นรัฐขออนุญาตไปดูรถได้ไหมคะคุณพ่อ
โอเคครับ
Yo. They wouldn't let me. Nah. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Let Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. Nah. So don't test me. Nah. Don't test me. Uh.
ตัวนี้นะคุณพ่อเป็นโตต้ารีโว่เนาะ
ครับผม
ประมาณปีไหนคะคุณพ่อ
สองพันสิบหก
สองพันสิบหกคุณพ่อเอาสำเนาอะไรมาไหม
น่าจะเอามานะ
น่าจะเอามาโอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะจะบอกว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยรถสวยเลยคุณพ่อรถคุณพ่อใช้ไม่เคยชนเลยหรือเปล่าเนี่ยดูดิเนี่ย
ครับผม ยังไม่ไม่เคยชน
สีภายนอกก็มีถลอกบ้างนะคุณพ่อเนาะแต่โดยรวมดีนะคะคุณพ่อเออภายในก็ยังสวยอยู่เลยคุณพ่อมีราคาที่อยากเทิร์นคันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ประมาณสามแสนครับ
ราคาไม่ธรรมดาเลยคุณพ่อ
มันมันถูกไปเหรอ
ไม่ได้ถูกค่ะคุณพ่อเป็นราคาดีงามสำหรับคุณพ่อค่ะแต่ว่าถ้ามันเป็นฝั่งหนูหนูอาจต้องเหงื่อแตกนิดนึงเพราะว่าราคาตลาดก็ขายกันอยู่ประมาณ
ครับ
สามแสนถึงสามแสนสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากระดาษทิชชู่เช็ดให้ก็ได้
นี่แหละค่ะ
<laughs> ซับเอือ
เอาทิชชู่ซับเลยเอาซับเหงื่อนะคะไม่ใช่ซับน้ำตาลนะ
ซับเหงื่อ
เช็ดน้ำตา แล้ว
เพราะเหงื่อแตก
โอเค งั้นหนูก็พอเข้าใจโจทย์คุณพ่อแล้วถ้าเกิดคันนี้เนี่ยคุณนายขายไปที่ แปดแสนห้าหมื่น คุณพ่อคันนี้ดาว สามแสน คุณพ่อก็ต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น
ครับ
ประมาณนั้นถึงจะไหวแล้วราคาตัวนี้ แปดแสนห้าหมื่น แม่บ้านโอเคไหมคุณพ่อ
ก็ต้องตัดสินใจอีกทีครับต้องไปทำดีอีกสักหน่อย
ต้องไปทำดีทำคุณงามความดีก่อน
ครับ
โอ้ต้องไปหาเล็กหาน้อยใช่ไหมพี่เอ้ยไม่ใช่ไปหาเล็กหาน้อยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ ไปเล็มเก็บเมาอีกเพิ่มอีกหน่อยอาจจะไปยืมเพิ่มอีกหน่อยยืมญาติเพิ่ม
เออ อ๋อได้ค่ะงั้นก็ฝากคุณพ่อด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคันนี้เป็นเนื้อคู่คุณพ่อก็อาจจะได้กลับมานำ
ครับ
Toyota Vios Prerunner ตัวนี้ปี สองพันสิบหก มา turn เจ้า Fortuner ของหมอสามกันนะคะที่ราคา แปดแสนห้าหมื่น กล้าการันตีว่าราคาเนี่ยต่ำสุดแล้วคุณพ่ออยากให้คุณพ่อซื้อแบบซื้อรถด้วยความสบายใจนึกออกไหมคะเอาที่แบบกำลังเราไหวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารัฐก็มองว่ารัฐให้คุณพ่อแบบเต็มที่จริงๆสุดจริงๆค่ะ
ครับ สุดหรือยังครับ ครับ
แปดแสนห้าหมื่น turn สามแสนนี่คือ turn ราคาขายแล้วอ่ะ
ครับ
เออเหมือนกับขายคันนี้เนี่ยกำไรหมื่นกว่าบาทซื้อ สามแสนอาจจะตั้ง สามแสนสองหมื่น ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าคุณพ่อหลังจากไปเก็บเล็กเก็บน้อยแล้วเนี่ยเราจะสามารถส่งส่งมอบ Toyota Fortuner คันนี้ให้คุณพ่อเป็นผู้โชคดีกับรถสวยๆแบบนี้หรือเปล่าค่ะคันนี้นะคะจะบอกก่อนว่าเนื้อหอมมากต้องดูว่าใครจะได้เป็นเนื้อคู่ของเขาจริงๆคุณพ่อว่าคันนี้เนี่ยตั้งแต่เทปแรกแล้วนะคะแล้วก็มาเป็นคุณพ่อต้องดูว่าใครจะได้ออกไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่สละเวลามาช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสนะมาถึงที่เลยงั้นฝากคุณพ่อพิจารณาด้วยนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อที่เอา
ครับผม ดันโอเคครับ ครับผม
Toyota Vigo นะคะปี สองพันสิบหก มาแลกกับ Toyota Fortuner นะคะก็คุณพ่อนะคะก็กลับไปตัดสินใจนะคะไปหาเงินเพิ่มจากราคา แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็ turn รถเก่าตัวเอง สามแสน นะคะก็มาลุ้นกันนะคะว่าคุณพ่อจะกลับมาเอาไหมกับ Toyota Fortuner รถของคุณหมอสามสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่างที่เรียนนะคะว่าคุณนายก็ขายรถแบบให้เห็นต้นทุนกันเลยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าคันนี้ต้นทุนเท่าไหร่คุณนายมีกำไรเท่าไหร่คำนวณกันให้เห็นๆเลยนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะใครที่ชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าเป็นการซื้อการขายหรือเทรดอินก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณนายด้วยนะคะเพื่อรุ้นรับของรางวัลตอนสิ้นปีกันค่ะแต่จะเป็นอะไรก็ไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ